อามินนี่ทำอะไรอยู่คะตอนนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวินนี่นะคะ มินนี่เล่นแป้งโดอยู่ค่ะแม่อ้ำไม่เคยซื้อของเล่นให้มินนี่เลย อันนี้ก็เลยซื้อของเล่นให้มินนี่นะคะ อันนี้นะคะก็อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วอันนี้สวยมากเลยค่ะ เป็นแม่ของอันนี้ เป็นแม่ของ เป็นแม่ของ เป็นแม่ เป็นแม่ของ ของมินนี่เองค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้สวยมากเลยนะคะ
แล้วพ่อหนูชื่ออะไรอะคะ
พ่อหนูก็ชื่อพ่อบาวนะคะ หล่อมากค่ะ
ใจดีไหม
เด็ดดีมากค่ะ
อืมใจดีกับพ่อนะไหม
พ่อนะ เอาไม้แขวนเสื้อ ตีตูด ตูดเป็นร้อยไม้แขวนเสื้อเลยจ้า
แล้วพ่อนะให้กินแต่อะไรนะ
ให้กินแต่มาม่า แล้วยังหนูให้กินแต่ข้าวเปล่า
อืมแล้วพออาบาวมาอาบาวซื้ออะไรให้กินนะ
ซื้อ ซื้อ กุ้งหมูกระทะ แป้งโด อันนี้อาบาวซื้อให้เลย แต่วันนี้หนูขอให้พ่อนะ ซื้อกุ้งให้ แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย